สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok วันพฤหัสเนี้ยผมจะออกทะเลก็จะมาแนะนำวิธีการผูกเบ็ดเข้าเบ็ดสายสลิงแล้วก็วิธีการใช้งานแบบของผมนะ อันดับแรกเลยสลิงอ่อน 30 ปอนด์ผมใช้ 30 ใครจะใช้ไงก็แล้วแต่ 25 ก็ได้ 20 ก็ได้ 40 ก็ได้ เบ็ด 3 ทาง เบ็ดธรรมดา สลิปสำหรับสลิง แล้วก็ลูกหมุนอยู่ในนี้ประมาณนี้นะ วิธีผูก <coughs> คือปลาทะเลเนี่ยมันจะต้องมีตัวดัก จะผูกแบบเบ็ด 2 ตัวก็ได้ เบ็ดธรรมดาตัวหนึ่งเบ็ด3ทางตัวก็ได้ แต่ผมเลือกเบ็ด3ทางวางไว้ตัวล่างแล้วก็ตัวบนจะเป็นเบ็ดธรรมดา วิธีการร้อย วิธีการผูกเบ็ด3ทางแบบนี้นะครับ แทงจากข้างหลังไปข้างหน้า แล้วก็ให้มันยาวนิดนึงแล้วก็จับไว้ เห็นไหมประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็พัน ความยาวอยู่ที่เพื่อนๆเลือกนะว่าจะใช้เท่าไหร่ ใช้เมตรหนึ่งใช้80เซนใช้ศอกหนึ่งก็แล้วแต่พันประมาณนี้นะครับ พันเสร็จแล้ว ให้ร้อยด้านหลัง แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ ดึง อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งตัว เห็นไหมครับมันจะแน่นนะ ปมเขาจะแน่น
คนต่อมาบอกว่า
เดี๋ยวผมดึงให้ดู
ประเทศญี่ปุ่นด้วยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับไทย และเราก็ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด ญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศที่ติดกับไทย แต่คนไทยรักญี่ปุ่นมากกว่าประเทศที่ติดกับไทยซะอีก
เนี่ยใช้ดึงแบบนี้
คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าลืมนะ เราเป็นพันธมิตรกันมาช้านาน
แล้วก็ตัดส่วนเกินออก
ตั้งแต่สมัยอยุธยาก็มีขุนนางท่านหนึ่งชื่อว่ายามาดะ ต่อมาช่วงสงครามโลกครั้งที่สองไทยก็เป็นพันธมิตรกับคุณ แล้วประเทศญี่ปุ่นก็
เนี่ยตัดส่วนนี้ออกกันทิ่มนิ้ว มันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ตัวล่างนะครับ ส่วนตัวที่สอง ทีนี้ถึงตัวที่สองเนี่ยมีสองแบบ คือเราจะปล่อยวิ่งตัวที่เราไม่ต้องผูกก็ได้ แต่ณเวลานี้ที่ผมใช้คือผมเลือกผูกก็ร้อยเข้าไปแล้วนะครับ ใช้เบ็ดเบอร์15นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จับไปประมาณนี้ ระยะห่างให้กะว่าไม่ประมาณ2นิ้ว3นิ้วหรือ2นิ้วก็ได้ฮะ เพราะว่าเราเกี่ยวปลาหรือเวลาปลามันฉวยเนี่ย มันจะมีระยะติดก็เหมือนเดิม สอดเข้าข้างหลัง เสร็จแล้วก็พันลงก็ได้ พันลง เนี่ยพันประมาณนี้สัก 4-5 รอบ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ สลิงมันจะไม่หลุดง่ายๆ เสร็จแล้วร้อยด้านหลังแทงขึ้น นี่ผูกง่ายนะ แล้วก็ดึง แล้วดึงก็ระวังนิดนึงเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นป่ะเพื่อนๆเห็นไหม อย่างที่อธิบายตะกี้เนี่ยคือมีตัวนี้เป็นตัววิ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเผื่อเวลาปลาเฉี่ยวปลาอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเยอะ ถ้าเราผูกแบบนี้2ตัวก็ได้ แต่ว่า เขาเรียกอะไรระยะเคแลนมันระยะอะไรมันจังหวะมันจะไม่ได้ที่ไต่เขาบอกผมนะ อันนี้เสร็จแล้ว ก็ ใส่ <coughs> สลิป เนี่ยสลิปจะเป็นลักษณะนี้ ใส่เข้าไป อย่าลืมนะครับความยาวกะเอา เสร็จแล้วก็ลูกหมุนลูกหมุน ควรจะใช้ ตัวใหญ่หน่อยงานทะเล เสร็จแล้วก็วน วนลักษณะนี้นะวน วนสัก 2-3 รอบก็ได้ ถ้าคิดว่ามันยังดีดอยู่ก็วนเข้าไปอีก นี่วนเข้าไปอีกก็ได้หลายๆรอบ4รอบก็ได้เนี่ยวนเสร็จแล้วก็ลูด นี่ แต่ผมจะไม่ผูกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะผูกตายเลยนะผมจะเหลือไว้ประมาณนี้ เหลือไว้ ให้มันพิ้วไม่ให้มันกระด้างอ่ะ อันนี้ยืนอยู่ที่วิธีคนที่ วิธีใช้ของเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วก็สวมสลิป แค่นี้แล้วก็บีบ วิธีบีบของผมคือจะสลับด้าน นี่ เห็นไหม ด้านหนึ่งแบนใช่ไหมครับ พอดีผมไม่มีครีมเนาะเอาใช้ครีมแบบเนี้ย อีกด้านหนึ่งผมก็จะบีบ สลับกัน นี่ ประมาณนี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นป่ะแบน สลับด้านกัน ทีนี้บางคนกลัวหลุด จะบอกให้ว่าไม่หลุดถ้าสลิปหลุด หรือว่ามันเลื่อนไอ้ตัวนี้มันจะผูกกับ ตัวที่เรา คว้านเนี่ยมันจะผูกเข้ากับหูเบ็ดพอดี ที่ผมทำแบบนี้คือวิธีของผมคือต้องการให้เบ็ดมันพิ้วถ้าไปผูกกับตัวนี้มันทีมันจะกระด้าง อันนี้ให้มันพิ้วไปพิ้วมาตามน้ำได้มันถือว่าได้ผลนะ เนี่ยเสร็จแล้วครับแป๊บเดียวได้1เส้นแล้วเนี่ย เห็นไหม ได้1เส้นแล้วง่ายๆนะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือเราก็ตัดออก นี่แค่นี้ ได้แล้ว1เส้นเบ็ดสักสายสักสลิงอ่อนสัก30 ปอนด์น่ะกำลังดี นะครับ โอเคกินเวลามาเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยว ประมาณวันจันทร์เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์อ่ะพอดีวันจันทร์ผมจะไปงานลูกสาว น่าจะประมาณวันจันทร์หน้านะเดี๋ยวผมเอาผลงานให้ดู โอเคนะครับ